รถกันลูก อืม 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 อืม
หมดแล้วยาย
โอเค
ปูนมาถุงปูนทุกต้นเลย แบ่งแบ่งกันเออ จำได้เออเรียงเรียงนี่เดี๋ยวเราลืมต้น เอา ต้นเล่นเรียงไปเลยลูกเดี๋ยวมันลืม ไม่ต้องไปโกรธหรอกไอ้ถังนั้นนะ ต้นอื่น เทไปเลยเทไปเลย
นี่เหรอ
เออ มามาอีก
ตรงนี้ด้วย
เสร็จแล้ว ทำไมวันนี้ขยันจังอะ
ตรงนี้ที่เติมน้ำนะครับ ไม่ต้องกลัวจะตกตัวนะตรงนี้มันตื้นอยู่นะ
อ่า เออไอ้ตัวนี้ตรงนั้นไม่ต้องลาดหรอกมาม่าว่าลูกมาฉี่ใส่มันก็โตแล้ว <laughs>
อุ้ยหนักว่ะ
ทางนี้คะอ๋อ
โอ้ กดเอ็น
ตรงนี้ลาดแล้วนี่ อ่า
น่าให้มันโตไวๆ เออตรงนี้ก็คือผานะครับถ้าตกน้ำไปก็คือไม่เป็นไร ตรงนี้ประมาณเท้านี้ได้ ถ้าผู้ใหญ่ก็ประมาณถ้าผู้ใหญ่ก็ประมาณก็ประมาณแบบครึ่งตัวนี้ได้อะ
ครับ อืม ไป